ถ้าน้องอยาก
เกาเหลาเส้นมีขาว
ถ้าน้องอยากให้แบบ
ผู้ใดว่าเกาเหลาบ่มีเส้น
ให้ให้น้องทักมาก็ได้ ได้ค่ะ
วันนี้ผัวเห็นงานอยู่เก่าเนาะ
เพิ่มอยู่ครับ ครับ
ทำไปเรื่อยบ่เนี่ย
อืม
อืม
เต้าหักเลยเหรอเรียน
ซื้อบ่พี่น้องมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยที่สาม
อยู่นี่นะ
บ่กินก่อนสิออกมาถ้วยหนึ่ง
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านมาแล้วถ้วยหนึ่ง
อืม
หลังจากมาปุ๊บ กินกินอีกถ้วยหนึ่งมาฮอดเนี่ย
ถ้าตั้ง เนาเนา
กินกับน้องกินกับพ่อ
แกว่าได้ยินบ่
มาหอดจักโมง
ประมาณบ่าย
กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาๆว่าซั่น
บ่ายโมงตรง
กูจะพูดยังออกไปยังใส่เลย
ประมาณ บ่ายสาม
เริ่มจากโมง ทุ่มหนึ่งบ่
ตาม
ประมาณนั้น
ห้องหอแต่งหน้าให้ ห้องหลองก่อนหมู่
หืม พูดจากสคริปต์เหรอเจ๊
เอาพี่แม็กมันส่งลงแล้ว
คือบ่รู้เรื่องอีหยังสรุปจะลงแห่งใด
คุรู
ครูรูกับ
นี่คุรูกันเออ
อหย่างวะ
อืม
อู้ขอบคุณนะครับ
ขอมาใส่ว่าแปดร้อยแล้วนี่
ขอบคุณมาในออนไลน์นะครับ เอาโมเมนต์เตะ โมเมนต์โทรศัพท์เจ้าของโมเมนต์ตอนนี้
อืม
ให้เรียนกินขั้วแล้วดิ
ลาบม้า
กูจะกูวะ ฮะ
จับหนึ่ง
เนี่ย
เพราะมันเขาจะโอนมาซื้อบัตรปุ๊บ <laughs> ยกมาเลย
คอยบอกว่าได้ปูบ่มีปูบ่
มันเขาเด้ มันเขาเลยเฮ้ยจวัด
แปดร้อยกับสองร้อยน้ำปนกันมา อ๋อหูละ
หญิงพะนะ
อยากได้เป็นบ่อย
โอเรียนเซอร์
หญิง
อัพจอยลงหาโลครับ
เนี่ย เนี่ย
อีหลี จากเจ็ดสิบตอนนี้เจ็ดสิบห้า
ในมัน
ลงมาหาโล
ลงหรือขึ้น
หื่นตัว
อืม เฮ้ยแต่ว่าไอ้ลงอีแดลงสองโลไอ้บ่ค่อยกินข้าว อืมแม่แม่พิมพ์
แป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปทั่ว
อืมแม่ครับพาไปทั่วเลย แต่ว่าคนเบิ่งหลายเพราะว่าบ่มี คนไหลไง
<laughs>
ปกติอยู่ที่แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งส่ำนั้น
มันเป็นบางมือตัวเวลาคนเขามาเบิ่ง
ปรุงปรุงเลยเลยแม่ปรุงให้
เดี๋ยว
เป็นยังล่ะ น้ำเปล่าบ่
ตายแล้ว ก็บ่ใส่ฟิวต่อฟิวเตอร์แน่เนาะก็สิสดโพดดอก
ไอ้ใส่เลยล่ะ
ต้าวหยองหอดไปเลย
พอแล้วแม่
อุ้ยเขามาหอดแต่เขามานอนถ่ายแต่ตีห้าพุ่นน่ะ
นี่ดิใส่อยู่
แต่บ่ายโมงเข้าจะแกงเปลี่ยนมึง
เก็บน้ำเลยดิ เอาน้ำแดง
ไอ้ลูกเรียนฟรีมันไปขายมันรวยแล้วนะ โอ้ยประมาณสี่ไฟไป